สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย ยายโอมาแล้วจ้ะยายโอมาแล้วมื้อนี้ยายโอสิมาผัด เส้นหมี่ไวๆนะจ๊ะเนาะผัดเส้นหมี่ไวๆกินเนาะค่ะเนาะ อ่า อุปกรณ์ก็มีคืออันนี้น้ำมันจ้ะน้ำมันพืชเนาะ ใส่เข้าไปพี่น้อง น้ำมันพืชจ้า น้ำมันพืช นี่ก็กระเทียมสับค่ะกระเทียมเนาะพี่น้องเนาะ กระเทียม แล้วก็มี อ่า อันนี้ก็น้ำปลาจ้าอันนี้ก็ซอสหอยเด้อพี่น้องเด้อซอสหอยเด้อใส่ พี่นี่ อันนี้ก็รสดีจ้าพี่น้องรสดีค่ะ ใส่ ของแสบของนัวผงชูรสค่ะ น้ำตาลจ้ะน้ำตาลทรายแดงเนาะพี่น้องเนาะน้ำตาลทรายแดง ซอสหอยนางรมค่ะ อันนี้ก็ เส้นหมี่ไวๆยายโอแซ่แล้วเส้นหมี่ไวๆนะจ๊ะเนาะผัด เส้นหมี่ไวๆกินกันมื้อนี้ ว่าแล้วก็ลงมือเลยนะคะเนาะ ก็ก่อนจะลงมือก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะเนาะกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะ เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะค่ะ มามามา ติดไฟกันเด้อพี่น้อง ไฟก่อน ผัดเส้นหมี่ไวๆจ้า กะสิใส่ซีอิ๊วดำเนาะค่ะเนาะ สิใส่ซีอิ๊วดำเนาะพี่น้องซีอิ๊วดำ เพราะว่าตอนแรกว่าสิผัดสีแดงบ่มีบ่ได้ไปซื้อซอสมะเขือเทศ ก็เลยบ่ได้ผัด เอากระเทียมลงไปค่ะ กระเทียมลงไปเนาะพี่น้องเนาะ เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำลงไปเนาะพี่น้องใส่น้ำลงไปจักหน่อยค่ะ เมื่อกี้เยี่ยวใส่ลงไปแล้วหน่อยหนึ่ง ใส่น้ำลงไปค่ะ เราก็ใส่ ซีอิ๊วดำเนาะค่ะเนาะใส่ซีอิ๊วดำลงไปจักหน่อย บ่ใส่หลายดอกร้านน้อยเขา สิบ่กินน้ำ ใส่พอให้เป็นสีสันบันเทิงกับพ่อจ้ะ ใส่หลายบ่ได้เดี๋ยวร้านน้อยบ่กินน้ำจ้ะ เสร็จแล้วเราก็ ใส่น้ำมันหอยลงไปเนาะพี่น้อง ปรุงเครื่องก่อนค่ะปรุงเครื่อง น้ำมันหอย ใส่รสดีค่ะ น้ำตาลเนาะค่ะเนาะน้ำตาลทรายแดง ก็ ซอสปรุงรส ผงนัวจ้ะผงนัวค่ะเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะจวดจวด น้ำปลาใส่ไปจักหน่อยอย่าเฝ้าใส่หลายพี่น้องมันจะเค็ม เนาะก็แตะเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ให้น้ำปลาลงไปเลยจ้ะ เพราะว่าแตะเบิ่งแล้วบ่บ่นัวปานใด เสร็จแล้วเราก็ใส่เส้นเนาะค่ะเนาะใส่เส้น เส้นหมี่ไวๆเนาะพี่น้องเนาะใส่เส้นหมี่ลงไปจ้ะ มาจ้ะพี่น้องมามามาผัดหมี่เสร็จแล้วค่ะ ผัดหมี่ไวๆเสร็จแล้วมากินกับส้มตำค่ะ ส้มตำปูปลาร้าจ้ะพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมากินนำกันมาแซ่บๆเนาะกับยายโอจ้ามามามาผักแก้มกับบ่มีหยังดอกจ้ะมี อันอีหยังก็เขาเอิ้นอีหยังก่อนนะฮะยายโอก็เอิ้นบ่ถือผักกันจองเนาะผักกันจอง กับหน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้อันหน่อไม้ไผ่ในหน่อหน่อไม้อันอันอันนั่นก็ ที่เขาไปเก็บมาจากเทิงโคกเทิงดอยพุ่นล่ะเขาเจ้าเอามาฝาก กับอันยอดผักกัน ยอดบักฟัก พี่น้อง โอ้ยเอิ้นก็บ่ถือยายโอก็ได้งงงเป็นงงงมันกำลังงงๆกับมาเด้อมาเด้อพี่น้องมากินนำกันค่ะมาจวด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 นำกันเด้อ ตำปูปลาร้าพี่น้อง ตำปูปลาร้าจ้า ผัดหมี่ไวๆ จวดจวดนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ว่างซ้อนดอกกินซ้อนบ่ถนัดใส่มือดอกพี่น้อง ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้อกินบ่สุภาพก็ได้ มา หน่อไม้ไผ่เขาเจ้าไปหาหน่อไม้ หยังก็เขาเอิ้นหยังก็ เขาเจ้าไปหามา เขาเจ้าเริ่มมาฝาก หวานหวาน ยายโอ๋ก็เลยเอามาต้มจ้ะ อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บจ้ะ ปูมันมันพี่น้องปูปูหน้า อืม เนี่ยปากเหี่ยวข้อ อิ่มแล้วจ้า หน้าสดๆเลยมื้อนี้บ่ได้แต่งหน้า <laughs> บ่ได้แต่งหน้าเลยจ้ะอาบน้ำแล้วกินหิวข้าวหลาย มามามา ยายโอ๋กะ ขอบคุณทุกทุกกำลังใจเนาะจ้ะเนาะที่เขามา เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะจ้ะเนาะคลิปนี้ก็ยายโอ๋ก็จบเพียงเท่านี้เนาะจ้ะเนาะแซ่บหลาย กินเกือบเบิด เอาไว้คลิปหน้าจังพ้อกันใหม่เนาะค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกทุกท่านนะคะเนาะสวัสดีเด้อจ้า